ไอ้แม็กถ้าพี่ได้ 20 kill เขาจะให้พี่5,000ดวง
ฮะ
ถ้ากินไก่อีก3,000ดวงเป็น8,000ดวง
ได้ได้ได้
มาเดี๋ยวพี่เลี้ยงสตาร์บัคน้องเลยมาลุย
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวหนูเตรียมเซตเทพแป๊บหนูเตรียมทีมเซตเทพแป๊บ
บ้า
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook PloyMiniGamer ทุกวันเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
แม็กถ้าเขาบอกพี่ได้20 kill เขาจะให้พี่5,000ดวง โอเค
ฮ่าฮ่า
โอเค20 kill โอ้ my god เน็ต โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหนูเตรียมเซตเทพแป๊บหนูเตรียมทีมเซตเทพแป๊บไอ้แม็กถ้าพี่ได้
บ้า
ฮะ
20 kill เขาจะให้พี่5,000ดวง ถ้ากินไก่อีก3,000ดวงเป็น8,000ดวง
ได้ได้ได้
20 kill เลยเหรอโอ้โห
ได้เลี้ยงบอทยาวๆเลย
เออจริง
ผมจะไม่ยิงเลยเกมเนี้ย
มาเดี๋ยวพี่เลี้ยงสตาร์บัคน้องเลยมาลุย
ฮ่าฮ่า
เรามาทำ challenge กันดีกว่าน้อง
เยอะ
มันจังหอมฉุย
ชาย
25ตัว7,000ดาวพี่เปล่า
โอ
ใช่ไหม้
ใช่25ตัว7,000ดาว ยิง50ตัวหนึ่งโอ้โหพร50ตัวนี่เปิดโปรแล้วนะยี่เอาง่ายๆนะ15ตัวให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เลยคนเดียว ทั้งแมป
จริง15ตัวนี่คือเยอะแล้วนะในแต่ละ map อะเยอะมากๆแล้วอะ ขอคนบนเครื่องเลยขอคิวไม่ขออะถ้าขอคิวคนบนเครื่องนะคนบนเครื่องแม่งมาตัดคิวพลอยตลอดอะ
มันย้ำกูก่อนเลย
เออ
มันย้ำก่อนเลย
ใช่ เวลามี challenge นะไอคนบนเครื่องอะแม่งศัตรูที่แท้ true เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เต้าบอดไอ้เต้าบอด
สองตัวเลยนะ สองตัวเลยอะ
ใช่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 
ไหวเปล่าไหวเปล่า
อุ้ยมันยิงกันหลังเขาอ่ะน้องปามาลดให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
พี่น้องตัวหนึ่งแล้ว
มันน็อกตัวหนึ่งนะเอายิงไอ้ตัวหลังรถกัน
พี่พลอยตรงนี้วิ่งมาตัวหนึ่งพี่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน Nope.
เห็นปะ ไปพี่ไปนู่นเลยไปนู่นก่อนไป
แล้วมันตัวเดียวใช่ปะ
ไม่ใช่เวกเตอร์นี่แพ้
เออ
Nope.
รอเลย
พี่พลอย
Marked a location.
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ตัวแล้วพี่
Nope. Nope.
มุมแบดมากน้องปาล์ม
Nope.
หึ
มุมแบดมากเลย
เออไม่ก็ยังแบบ มันเดินออกมาจากบ้านพอดีไงหนูจะเข้าไปยิง
อืม
อุ้ยแต่บอทเยอะนะด่านเนี้ย
เป็นใจเลย
<laughs> หกแล้ว
เป็นใจเป็นใจมาก
เจ็บใช่ปะกี่ตัว
อืมเห็นตัวเดียวแต่ไม่
มอไซค์มาพี่มอไซค์มา
ระวังด้วย
แม็กหน้าพี่แม็กหน้าพี่
อ่ะเอาเลย
30คนน้อยว่ะ
อืม
อาจจะไม่ถึงนะเนี่ย
อาจจะไม่ถึง 15เพราะว่าแบบวงมัน
อาจจะไม่ถึง15 ก็ได้พี่ จะเอาไก่พี่ข้างหน้าข้างหน้าครับ
เฮ้ย มันเห็นเราปะ
เอามาขับให้
500 เมตร
ข้างหน้าเลยแม็กเข้าบ้านกระจก มันเห็นทิมบ้านกระจกแม็กทิมบ้านกระจก
หลังก็มี
แม็กที่บ้านกระจกที่บ้านกระจกเลยเอาบ้านกระจกเลยเอาบ้านกระจกเลย
มาจบผมจะต้องจอดไป
บ้านกระจกมีด้วยเหรอ
มีทิมมาตัวหนึ่งเอาให้จบ ชั้นสอง เชี่ยไม่นั่งอยู่ไหนวะ
ไปซ้อนอยู่ไป
มีรถมาไอ้แม็กมีรถมา มีรถมาทิมต่อ
จำกำลังไป
เชี่ยมันหาย
พี่ไม่มีนะ
มันมีตัวนึงชุดตุ๊กตาหน่อยอะ
อืม
เดินคู่กันไว้ก่อนเด้อ มาละ
มาแล้วนะเต็มตี้นะตี้ใหม่เต็มตี้นะ เอาเคลียร์ตัวหน้านี่ก่อนนะเดินเดินก่อนดิตัวไกลปล่อยแม่งก่อน มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะแถวนั้นนี่ไง เปิดได้เปิดเลยจ้ำเปิดได้เปิดเล่นได้เล่นเลยเอา timing ก่อน สวย
ทั้งสอง
ตรงดอมใช่ไหม ย้ำให้หนึ่งย้ำให้หนึ่ง
นี่หลังยิงไป
เอาหน้าให้จบ UMP หลังหิน
ไม่เดินไกลพี่
UMP หลังหิน
โอ้โดนลาดว่ะ โอ้พี่
นี่
หน้าพลอยนะไอ้แม็กหน้าพลอยเออ
หน้าแบ็คพี่
ฮ่าฮ่า
สองตัว โอ้โหเจ็บมากเจ็บมาก
น้อง
ตัวไกลจะเข้าทำนะตัวไกลจะเข้าทำ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
หลังใช่ไหมหลังเขาทำใช่ปะ
ใช่ใช่หลังมันสแนปมา
อันนี้คุณภาพนะเนี่ยกับ
ใช่คุณตี้คุณตี้
ตี้แรกมันลาดจ้ำไป โอ้เข่าเต็มเลยว่ะ ยืนมองหน้า
สามตัวว่ะ
น้องไปตัวหนึ่ง
สวย น็อกหนึ่ง
สอง
ได้แค่น็อกอะพี่ทำอะไรไม่ได้
เรามีรถมา อัดลุยเลยน้องทราย
ฮ่าฮ่า
จำส่งให้ได้นะ
ทิมนี่ได้นะทิมนี่เราเปิดอีกรอบหนึ่ง พอ มันขับออก
พี่ออกแล้ว
วิ่งตายแล้ว มันวิ่งตัวนึงวิ่งตัวนึงรอยิงตัววิ่งก็ได้
น็อกหนึ่ง
โอเคผมเล่นตัวใกล้ให้
ปักกี้ขึ้นหัว เอาปักกี้พี่หน่อยเอาปักกี้จบ
ไม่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 
น็อกสองน็อกสอง
พี่เมื่อกี้เจ็บ
หมดปะ
พี่ล่วง
โอเคหมดหมด
ตายหมดละ
หมด ตัวแล้วพี่
สิบ บ้านเทพมี
บ้านที่เราจอด
พอจะทิ่มบนหัวมันก่อนนะ บนหัวมีเห็นปะรถตู้รถขับอ่ะเออ
บนหัวรถไฟ เห็นแล้ว
แล้วนี่รถตู้คันหนึ่งของใครวะน่ะ
น่าจะเคลียร์ไปเมื่อกี้พี่
มีกระดัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันพ่นไว้มันพ่นไอ้นั่นติ๊กเกอร์ไว้
เอ้ย อะไร
ไอติ๊กเกอร์เอ็งทำให้เพื่อนข้าดูแย่
แต่ตายยิงไม่ดีอยู่
ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
มาเทพวิ่งอ่ะมาเทพวิ่งออกมาซ้าย วิ่งไม่น็อกได้ไง
น็อก
บ้า
ชั้นหนึ่งอะมันชั้นหนึ่งซ้ายชั้นหนึ่งซ้ายมันระวังหลังเข้านะไอ้ตี้กระบะ
อยู่หน้าบ้านนี้ นี่ผมดูหลังให้ก่อนแป๊บนึง
เออเช็คหลังก่อน ไม่วัดเลยวัดละ
ขวาวัด
โดนตัว ระวัง
ไม่พอหรอวะไม่มีเราใช้แล้ว
ใช่ใช่รถระเบิด
บอกไป
โอ้
มันต้องออกอ่ะ
นี่พี่มามุมเนี้ยฟรีฟรีมากๆเพราะว่ามันไม่น่าเราออกพี่
มันโล่งมันออกแน่นอนโดนแน่นอนแต่มันกัก
ใช่ใช่ ออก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 
เฮ้ยโอ้โหเจ็บเออ
ใส่ทั้งแม็กอะเอาเลยเอาคิวเลยเอาคิว
ไอ้ดับยิงได้พี่หลังรถอะ
หายอยู่
โอ้เจ็บไอ้เหี้ย
เด็กๆไปน้อง ฮ่าฮ่า
ตายหนึ่ง
วงมันกินมันอะคอยรอเลย
ใช่ใช่
20,000 bad bitches on the island.
นอนออกออกขวาออกขวา
20,000 bad bitches going private.
อยู่สมองแรกไม่ใช่เหรอพี่
หลัง
เนี่ยประมาณเนี้ย
เออนอนอยู่ปะ
20,000 bad bitches going
วิ่ง
นอน
private.
สโมกแรกวิ่งสโมกโดนโดน
อยู่ทาง
Niggas clap.
โดนโดน
สวย
I got the strap. 21 gats.
ย้ำให้เลยย้ำเลย
Pull up in sad.
สวยสวยเปิดประตู เขาเขาเขา
มีรถจอดพี่รถจอด
เขาเขาเขาเห็นแล้วสองตัว
โอเคครับโอเค
มันเหลือฝั่งคน
พอเลย
เออมาแล้วอยากอยู่
Nope.
ยอดตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งยอดนี้ตัวหนึ่งซ้ายนี้ตัวหนึ่ง ซ้ายนี้ซ้ายนี้
ยิงได้อยู่อะ
พอกี่คิวเนี่ย
12
เนี่ย ถ้าแบบได้3 คิวเนี้ยพี่พลอยได้15เลย
โอ้ ต้องสามตัวนี้เลย
เออยาก เข้ายาก
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากหรอก รอรัดเอารอรัดเอา
มันไม่วัดจะดิยืนวัดปุ๊บมันไม่วัดอ่ะ
ค่อยปลดเดี๋ยวค่อยปลดให้
ฮ่าฮ่า
น็อก
สวยสวย
ตัว
ตัวซ้าย
สวย
บนน็อกตัวบนน็อก
ไม่พอแตก
เอาไก่ไหมหนูจะเอาคิว
เอาไก่เอาไก่เอาไก่ไหมอ่ะ
ไม่ทันละ
แต่มันพอต้องคำละ มันกดหัว
พี่พลอยค้ำ
ได้ได้
เอ้ยเอาตัวเองมีกำบังด้วยนะ
อืมมีเจ็บซากมันเจ็บซาก
ต้องเงยหน้าไม่ได้ว่ะ ไปอย่า
อุ้ยหลังเข้า หลังซ้ายซ้ายล่างเข้าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะปั๊มด้วยปั๊บ
ชิดไหมหลังอะ
ไม่ชิดไม่ชิดไม่ชิดมันอยู่ซ้าย ค้ำให้ได้กลับมาค้ำไม่ได้แล้ว
พอระวังเด้อ
รอหลังคอย
ไปตัวข้างล่างแล้ว
ตัวข้างล่างมันวัดอยู่มันไม่วัดเนี่ยเอาเลย
ตรงไหนพี่พลอย
เห็นปะมันไม่วัด
ไอ้ก้นหัวมันฟรีพี่แป๊บนึง
เออมันไม่วัดพี่วัดกับมันอยู่มันไม่วัดกับพี่ อยู่มุมเขา ตรงนี้เลยเป๊ะๆตรงนี้เป๊ะๆตรงนี้เป๊ะ เห็นปะมันไม่วัดอ่ะ คือพลอยออกวัดกับมันแล้วมันไม่วัดกับพลอยเว้ย
ได้ไกลอยู่ได้ไกลอยู่
12 kill ได้ไกลอยู่ กูเกือบต้องลกเต็นแล้วเวลา <laughs> MVP หนูทำได้12 kill แฟก สวัสดีครับเกือบแล้วเกือบแล้วโชคดีนะชายน้อยสวัสดีครับ
อีทชิคเก้น
Ooh, thank you give me star thank you thank you very much thank you thank you 6,000ดวง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับหนูทำเต็มที่แล้วครับ
ก่อนกุบกราบก่อนกุบกราบ
ครับ
จริงๆเราเล่นดีๆเราก็เล่นได้พี่เราไม่เล่นกันเนาะ
เออจริงจริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริง